รูปร่างใกล้เคียงกันครับแต่ความหนาจะเป็นหนองแวงหนองหัวคน เมื่อเช้าครับยอดฟ้าก็แก้ผู้ฆ่ายักษ์ครับจากตามหลัง สองศูนย์ พลิกชนะครับพลิกนรกมา สามสอง ดาวซันโว หมายเลขยี่สิบสองครับสองประตูแล้วนะครับเนี่ย มี คนละสองลูกมี ปาลดหมายเลขสาม อนุสรณ์อะคาเดมี่หมายเลขเก้าสิบเก้า แล้วก็ยอดฟ้าครับหมายเลขยี่สิบสองนะครับ
ดาวซันโวของเราครับก็จะเป็นเงินทุนการศึกษาห้าร้อยบาทพร้อมถ้วย
นะครับ
มีนักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับผม ห้าร้อยบาทกับถ้วย
รายการดีๆต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่น้อย ก้าวหน้าดีไซน์ครับ ร้านก้าวหน้าดีไซน์เริ่มเล่นโดยเป็นของ ฝ่ายจัดก็ทีมงานเข้มแข็งครับ น้องเอกครับวัฒนา เปิดลูกนี้โอ้โห เหมือนเข้าทางนะครับ ประตูคนนี้ไม่ชอบเออไม่ถนัดมือนะนี่เข้ารอบมาด้วยกันนะครับแต่ใครจะเป็นที่หนึ่งที่สอง บอลมาถึงกองหน้าหมายเลขสามสิบสี่ ไม่ผ่านกองหลังของหนองแวงน้องคนบอลมาถึง ลูกล่างลูกนี้ ช่วง เออลูกนี้ไปกระแทกเพื่อนก่อน
อย่าปล่อยตกเลย
เปิดออกมาด้านข้างให้หมายเลขสิบแปด สิบแปดเปิดมาให้เพื่อนหกเก้า หกสิบเก้าสงสัยเป็นหลานชายจากบ้านอ้นนะครับลูกครึ่ง
มาเลยพุ่มเลย
ลูกผู้ช่วยยุ่ยนะ
พุ่มปิดไป
อยู่นี้เล่นหนึ่งครับ
เยี่ยมนะเยี่ยมนะ
รูปร่างกระทัดรัดนะครับ
เยี่ยมเยี่ยม เอาเต้นเต้นเอาตัวนี้หน่อยเอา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 อยู่หันเลยอยู่หันเลย
เล่นสั้นให้เพื่อนนะหมายเลขยี่สิบสองของยอดฟ้า ยอดฟ้าเปิดจะให้เพื่อนกองหน้าหมายเลขเจ็ดครับไม่ผ่านผู้เล่นของหนองแวงหนองคน หนองแวงมาถึงสามสิบสาม สามสิบสามให้หมายเลขหนึ่งลูกนี้ ไม่ผ่านผู้เล่นของหนองแวงครับเขี่ยออกด้านข้างเป็นลูกทุ่มของหนองแวงหนองหัวคน เกิดเกมชุลมุนอยู่บริเวณตรง หน้าปากประตูของหนองแวงหนองคนลูกนี้ลึกมาถึงมือผู้รักษาประตู ของกองเชียร์ครับ ชีวิตโอ้ยครับ ลำเลียงบอลมาสิบแปดสิบแปดเปิดไปหกสิบเก้าหกสิบเก้า ลูกนี้บอลออกไปที่ก่อนนะครับ
พี่ออกมาเอาพิมพ์
ลูกทุ่มของน้องแวงน้องคน
หนาเลย ไล่กันมาเลย
เปิดข้ามมาให้สามสิบสี่ ไม่ผ่านสิบแปดสิบแปดว่ามาแล้วครับกองหลังที่มีรูปร่าง ตุ้ยนุ้ยครับ ไปให้เพื่อนครับกัปตันทีม
มาไหม ตูนตูนมาลองตามดูตูนขึ้นมาเอาตัวพี่ตูน ขึ้นมาเอาตัวพี่ เติ้ล
คน โดยเจ้าตัง ไม่ผ่านกองหลังตัวเก่งครับลูกนี้สูดบอลลงบอลลึกมา บอลออกด้านหลังครับเอาไว้งั้น
กลางกันน้ำหนักพอดีตูนน้ำหนัก
เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง บอลลึกมาหมายเลขแปดลึกมาถึงหมายเลขเจ็ดครับจากท่าชนกไม่ผ่านผู้เล่นของน้องแวงน้องคน ยี่สิบสองลงไปลูกนี้ ไม่ว่าอะไรเล่นที่บอล ลูกนี้ต้องเคลียร์ครับหมายเลขสามสิบสามครับ เร็ว บอลลึกมาถึงยี่สิบสองให้สิบแปด สิบแปดยอดฟ้า ดูกองหน้าที่มีรูปร่างสูงครับเข้าไปบีบบอลเร็ว
จิตเลยจิตเลย
เป็นลูกทุ่มของยอดฟ้าครั้งหนึ่งโดยหมายเลขสิบแปด
ตูนขึ้นมาจิตเลยจิตเลย
สิบแปด ทุ่มให้สามสิบสามไม่ผ่านผู้เล่นกองหลังไปอีกครั้งหนึ่ง สามสิบของ น้องแวงน้องคน โอ้ยระวังลูกนี้ระวัง
สองสอง
หมายเลขสามสิบของ หนองแวงเปิดไม่ลูกนี้ไม่รู้กันครับกองหลังกับสามสิบสามกับสิบแปดกับสามสิบสามไม่รู้กันนะครับ ครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับส่วนผู้หญิงนะครับ สามารถเดทอายุเพิ่มได้หนึ่งปีครับ